และอีกอย่างการไลฟ์สดนะคะ สิ่งที่เขาห้าม ห้ามอยู่ตลอดเวลา การไลฟ์สดห้ามมีเสียงเพลง ห้ามอยู่ที่สาธารณะ หรืออาจจะสาธารณะได้แต่ห้ามมีเสียงเพลงแทรกเข้ามา หรือเสียงโฆษณาอะไรก็แล้วแต่ห้ามเอาเข้ามาในไลฟ์สดของเรานะคะ ถ้าเป็นไปได้ให้ไลฟ์สดอยู่ในห้องที่ไม่มีเสียงรบกวนนะคะ เอ่อ โดยเฉพาะเวลามีงานมีการมี เอ่อ หมอลำมี เอ่อ วงดนตรีนะคะ อย่าไปถ่ายทอดสดแล้วเอามาลงที่คลิปนะคะ ไม่ผ่านการสร้างรายได้นะคะ เพราะเราไม่ได้หาเงินกับการไลฟ์สด เอ่อ ไม่ใช่พวกคณะหมอลำหรือพวกนักดนตรีนะคะ เราเป็นครีเอเตอร์นะคะ ยัง ยังอีกหลายคน ยังมีอีกหลายคนที่ไม่เข้าใจจุดนี้ว่าการไลฟ์สด อย่าไปไลฟ์สดตรงที่มีเสียงดนตรี หรือมีการแสดงโชว์โน่นนั่นนี่นะคะ มันเป็นกฎข้อห้ามนะคะ เขาให้ไลฟ์สดในที่ไม่มีเสียงแทรกแซง ไม่ว่าจะการเป็นการเต้นการร้องรำทำเพลงอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาให้ทำอยู่ในห้อง อย่าให้มีเสียงมาแทรก โดยเฉพาะ เอ่อ เครื่องเสียง เสียงเพลงต่างๆ การเต้นรำ หรือการกินเลี้ยงนะคะ เขาไม่ให้เอาเข้ามาในไลฟ์สด เพราะไม่สามารถสร้างรายได้ได้ค่ะ กฎแบบนี้ไม่ค่อยจะ มันก็มีอยู่นะ ที่ ที่ครีเอเตอร์บางท่านเขาเอามาบอกนะคะ ว่าการไลฟ์สดห้ามมีเสียงเพลงเสียงดนตรีหรือการเต้นรำนะคะ หรือการที่กินสังสรรค์มีของมีแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ห้ามเด็ดขาดนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้หรือเปล่านะคะ แต่สุขอยู่ที่ใจจะพยายามทำพยายามบอกนะคะว่ามันทำ เวลาเราไลฟ์สดเนี่ยห้าม ห้ามให้มีการละเล่นที่มีเสียงดนตรีเข้ามาแทรกแซงนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะคิดถึงตรงนี้นะคะ หรือบางคนเขาอาจจะทำเพื่อความสนุกสนานไม่ได้คิดที่จะมาสร้างรายได้จาก Facebook อันนั้นก็ปล่อยเขาไปค่ะนะคะ เขาไม่ได้เป็นครีเอเตอร์ เขาจะไลฟ์สดอะไรก็ลงคลิปของเขาก็ได้ ไม่ ไม่ได้จำกัดนะคะ เขาอยาก เอ่อ แชร์คลิปของใครมาอยู่หน้าโปรไฟล์ของเขาก็ได้ อันนี้ไม่ว่ากันถ้าเขาไม่ได้เปิดโหมดมืออาชีพนะคะ แต่สำหรับครีเอเตอร์ทำไม่ได้นะคะ เวลาไลฟ์สดห้ามมีเสียงเพลงหรือห้ามที่จะไปอยู่ที่ที่มีการแสดงนะคะ ขอบคุณนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจในจุดนี้นะคะ เนื้อหาสาระดีๆ สุขจิตสุขอยู่ที่ใจจะนำมาเสนอมาพูดให้เพื่อนๆฟัง ขอให้ทุกคนทำให้มันถูกกฎนะคะ เราจะได้มีรายได้เสริมเข้ามาในครอบครัวนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ พักผ่อนวันหยุดค่ะ